และทุกคนในคอนเทนต์ในวันนี้นะครับนั่นก็คือการผ่าน บอส Two Gen Men นะครับมันคือบอสต้นไม้นั่นเอง ตรงนี้เราจะได้แต้ม skill อีก2 skill นะครับใช่ไหมถูกแล้วเนาะ ก่อนเข้านะครับ ผมได้คำแนะนำจากเพื่อนๆชาวแชทมา ก็คือกินน้ำสมุนไพรป้าเชงก่อน แล้วก็ลูกชิ้นกุ้งตามเข้าไป พอได้แล้วเสร็จแล้ว แต่ว่าเราจะต้องมีนี่ด้วยคือลาดตระเวนแล้วก็ไปที่การเติบโต เราจะต้องมีตัวนี้ครับ นี่กรงเล็บ เราต้องมีกรงเล็บด้วย map ไหน map ป่าเสียงกระซิบครับผม ตัวนี้จะช่วยได้ หรือเปล่าไม่รู้ผมก็ได้คำแนะนำมาอีกที เดี๋ยวไปลองกัน ไป บอกให้ตีรัวๆนะครับ โอ้โหนี่บอสเหรอครับนึกว่า โอ้โห โอ้โหนี่คือวิธีการผ่านแบบ easy โบเลยฮะ โบเลยนะทีเดียว คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเป็นไงจบแบบรวดเร็วฮะทันใจ ท่านผู้ชมนะครับลองไปใช้กันดูครับ และเดี๋ยวไปดูแต้ม skill กันหน่อยนะครับแต้ม skill บวกมาบวกไหมอ๋อเดี๋ยวเราต้องไปกดรับก่อนปะ บันทึก skin กะ ป่าเสียงกระซิบ อ้าว อ๋อเราต้องกลับมาคุยกับ NPC ตัวนี้ด้วย มันยังไม่จบสมบูรณ์แบบนะถึงฆ่าได้ก็เถอะ นี่ครับได้แล้วกดรับเลย เรียบร้อย แล้วก็ไปดูแต้ม skill กันหน่อยนะครับว่ามันขึ้นไหม นี่120แล้วครับถ้าเท่ากับว่าเราได้มา2แต้มนะครับจากบอสตัวนี้ เรียบร้อยฮะแค่นี้เลย easy มาก โอ้พอเรามีตัวแปลงร่างเป็นกรงเล็บนี่คือแบบสบายเลย ชิวฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้เราจะได้อีก2 skill นะเป็นตัวซูเปอร์พ็อกรี่เนี่ยไปลุย นี่สู้กับไอตัวกระต่ายโอ้โห ไม่เป็นไรมันรีอยู่แล้ว แล้วทำไมไม่เดินล่ะบอท บันเทิงและทีนี้ทุกคน มันผ่านง่ายตัวเนี้ย แล้วไป ulti ก่อนอีกแล้ว ผมมาลืมเว้ยว่าบอทมันอะ ผมมาเอาไปใช้ตอนเปิดบอทไง ปิด auto เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวได้อยู่เคลียร์ได้อยู่แค่นี้จิ๊บจิ๊บ มังกรแดง จงออกมา จัดการด้วย จริงๆอันนี้โดดเข้าไปหาตัวมันได้นะ skill ไม่แก๊ป เหลือตัวเดียวด้วยนะ เอาติดเบรกงี้ก็โดนดิโดน นี่แหละยืนเลยยืนให้ฟาดเลยยืนให้ฟาดเลย โดนแน่โดนแน่เราเก็บความแค้นมานานเนี่ยตัวนี้6หลอดแล้วก็3หลอด ตีลูกน้องไปก่อนเลยไม่ต้องสนตัวบอสนะฮะลูกน้องมันตีเบาครับ แค่หลบ skill บอสให้ได้ไปเรื่อยๆนะ เลือดผมยังไม่ลดเลยอะ ได้ passive ของไอ้นั่นมา ถือว่าดีมากเลยดาไค ดูดิเลือดเด้ง <laughs> ตีดูดเลือดด้วย ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ เอาละ
ความหวังอันเรืองรองจงเริงระบำ
เหลือ2หลอดเหลือ2หลอด อย่า finish เรียบร้อยนี่ครับ ยังไม่ได้ส่งยังลืมไปฮะยังไม่ได้ส่ง นี่นะครับพอเราจบแล้วเราก็มาคุยกับ NPC ตรงนี้ นี่ ได้แล้วนะครับทุกคนอีก2แต้ม2แต้ม skill นะครับตอนนี้เป็น122แล้ว และอีก1ไปไหนวะ โอเคครับทุกคนลองไปทำกันดู